วิดีโอวันนี้เกี่ยวกับ SUV ที่แข็งแกร่งใช้งานได้จริงและคุ้มค่าราคาซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากครอบครัวและผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ Mahindra Bolero Neo Plus รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมความสามารถในการลุยถนนยากลำบาก รองรับการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน โดยไม่ลดทอนความสะดวกสบายและฟีเจอร์ทันสมัย สิ่งแรกที่สังเกตได้จาก Bolero Neo Plus รุ่นใหม่คือดีไซน์ที่ดูแข็งแรงและมีเอกลักษณ์ ตัวรถยังคงสไตล์ SUV แบบดั้งเดิมด้วยรูปทรงทรงเหลี่ยมระยะความสูงใต้ท้องรถมาก และภาพลักษณ์ที่ดูทรงพลังบนท้องถนน กระจังหน้าที่ได้รับการปรับใหม่ ไฟหน้าเฉียบคมขึ้นและกันชนดีไซน์ใหม่ช่วยให้รถดูทันสมัยขึ้นแต่ยังคงความดุดัน เหมาะทั้งการขับในเมืองและเส้นทางชนบทที่สมบุกสมบัน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ถึงความกว้างขวางและเน้นการใช้งานจริงมากขึ้น Bolero Neo Plus ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวและผู้ใช้เชิงพาณิชย์ ความจุที่นั่งและความทนทานจึงเป็นสิ่งสำคัญ รถรองรับการจัดรูปแบบที่นั่งได้หลายแบบ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่โดยสารเพิ่ม วัสดุภายในเรียบง่ายแต่แข็งแรง ทนต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านเทคโนโลยีมีการพัฒนาอย่างชัดเจน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบ Infotainment ที่อัปเดต รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหน้าปัดดิจิทัลและปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายขึ้นระหว่างขับขี่ ระบบปรับอากาศมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบายแม้ในอากาศร้อนจัด พื้นที่เก็บของก็ถูกเพิ่มขึ้นทำให้การเดินทางใกล้สะดวกกว่าเดิม ภายใต้ฝากระโปรง Bolero Neo Plus ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นความทนทานและประหยัดพลังงาน มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการขับบนถนนขรุขระหรือบรรทุกหนัก เครื่องยนต์ตอบสนองดีในเมืองและมีกำลังเพียงพอสำหรับทางไกลและเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างถูกออกแบบให้ซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนไม่เรียบ ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนา รถมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบ เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้น เพื่อเพิ่มการปกป้องผู้โดยสารเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความมั่นใจในการเดินทาง จุดเด่นสำคัญของ Bolero Neo Plus คือความคุ้มค่าและการใช้งานจริง รถไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นความทนทานกว้างขวาง และราคาเข้าถึงได้ไม่ว่าจะใช้เดินทางประจำวันใช้งานในชนบทหรือเพื่อธุรกิจรถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับทุกสถานการณ์ ค่าบำรุงรักษาคาดว่าจะไม่สูงซึ่งเป็นข้อดีสำหรับการใช้งานระยะยาว อัตราการประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกจุดแข็ง เครื่องยนต์ดีเซลถูกปรับให้ให้ระยะทางต่อการใช้น้ำมันดีเยี่ยม เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางบ่อยเมื่อรวมกับโครงสร้างที่แข็งแรงและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ Bolero Neo Plus จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า โดยรวมแล้ว Bolero Neo Plus ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสืบทอดภาพลักษณ์ของ SUV ที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้และใช้งานได้จริงอาจไม่ได้เน้นความหรูหราหรือแฟชั่น แต่ตอบโจทย์ผู้ใช้จำนวนมากที่ต้องการความแข็งแรง พื้นที่ใช้สอยความสบายและความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถที่ขับได้ทั้งในเมืองและเส้นทางลำบาก รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หากคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความทนทาน การใช้งานจริงและความคุ้มค่าในระยะยาว Bolero Neo Plus รุ่นใหม่คือรถที่ควรพิจารณาเพราะเป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัว เหมาะกับผู้ใช้งานหลากหลายรูปแบบ